แตะน้ำหน่อย โอ้ยลอยมาเลยลอยมาเลย เข้ามาจากริมตลิ่ง ปลาคอครับปลาคอ อ๊อดจั้มกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเมื่อกี้มันกัดตรงนี้ตัวนึงนะเนี่ยน้ำขุ่นเลยครับคือเหยื่อผมมันตกลงไปแล้วมันกัดอยู่ใต้น้ำผมก็ไม่รู้ว่าปลามันกัดนะเนี่ย ยังไม่ทันได้ลากเหยื่อเลยแล้วมันกระชากเหยื่อไปเลยครับ เนี่ยน้ำยังขุ่นอยู่เลย แต่ว่าเมื่อกี้กัดหัวมุมนู้น อยู่ใกล้ๆกันเลยครับปลา ช่อนนะครับนี่ แต้มที่3มาแล้ว เดี๋ยวเอา gripper ดีกว่า กันพลาด สวยๆเลย ปลาช่อน ฮะ เขียดจั๊มครับจัดให้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูมนี่ครับ ปลาช่อนนะครับผม ก็สำหรับตรงนี้นะผม ก็ไม่มีอะไรครับตีตรงที่ปลามันอยู่นะครับตีไปแล้วก็ค่อยๆลากมาเราอย่าเพิ่งลากมาเร็วนะครับพอเหยื่อตกปุ๊บให้สะบัดสะบัดนิดนึงให้เหยื่อมันคว่ำตัวก่อนบางทีมันตกปุ๊บมันหงายท้องแล้วถ้าเราลากมาเลยเนี่ยบางทีเหยื่อมันจะ ฉลับหรือว่ามุดน้ำได้นะครับก็คือพอเหยื่อตกปุ๊บให้เราสะบัดข้อมือนิดนึงตึกๆให้มันแบบเหยื่อมันได้ทรงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆลากมา ปลามันจะได้มีจังหวะที่จะกัดเหยื่อเราด้วยนะครับ ถ้าเราตกปุ๊บแล้วเราลากมาเลยเนี่ยบางทีมันปลามันตามมาไม่ทันนะครับปลามันอาจจะอยู่ตรงนั้นพอดีแบบเมื่อกี้เนี่ยตีไปตกตรงที่ปลาอยู่พอดี นะครับ เขียดจั๊ม กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูมครับผม สุดยอดมากไป ลุยต่อครับผม